สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำการผ่าตัดทุเรียน หมอนทองของจังหวัดจันทบุรีนะครับ สุกในปลิงนะครับ ลูกนี้ ซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ลูกนี้เป็นทุเรียนเกรด A นะครับ เกรดพรีเมียม สี่ภูเต็มๆนะครับ ลองดูครับ ตอนนี้ลงมือทำการผ่าตัดแล้วครับ ถุงมือต้องพร้อม มีดที่ผ่าก็ต้องคมนะครับเห็นไหมฮะ สีเหลืองสวยน่าทาน เปลือกก็บางนะครับ เกรด A นี่น้ำหนักจะอยู่ที่ สองถึงสาม กิโล เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ราคาจะสูงสุด ซื้อในท้องตลาด ตลาดขายส่งเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทตอนนี้นะครับ ต่อกิโลกรัม ลูกนี้ สามร้อยสี่สิบ บาทครับหมอนทองยังเป็นทุเรียนที่ตลาดต้องการ เอฟ ซี หมอทุเรียนเนี่ยจะชอบหมอนทองนะครับ เพราะเนื้อเยอะเม็ดลีบนะครับ คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อนะฮะหวานมันกลิ่นหอม อันนี้อันนี้อันนี้เม็ดแถมนะฮะ ได้ทั้งสี่ภูเต็มๆแล้ว มีแถมมาอีกภูหนึ่งหนึ่งเม็ดนี่ครับ สี่ภูเต็มๆครับ ทุเรียนระยองจันทร์ตราดอร่อยที่สุดในโลกนะครับ ติดตามช่องทำมาหากิน บาย Kittisak Hankla อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามครับ